เรื่องที่หนึ่ง ลักษณะของรูปหลายเหลี่ยม
จัดทำโดย นางสาวพิมประภา ชมโชค
จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง บอกสมบัติของรูปหลายเหลี่ยมแต่ละชนิดได้ สอง จำแนกรูปหลายเหลี่ยมชนิดต่างๆได้ สาม รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย รูปหลายเหลี่ยม รูปหลายเหลี่ยมเป็นรูปปิดอยู่บนระนาบ มีด้านทุกด้านเป็นส่วนของเส้นตรง นักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะ ว่ารูปหลายเหลี่ยมนะคะ จะเป็นรูปปิดนะคะ ในแต่ละมุมของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ จะปิดกันนะคะ รูปนี้เป็นรูปหลายเหลี่ยมไหมคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะมีส่วนโค้งเป็นส่วนประกอบค่ะ ถ้าเขาจะเป็นรูปหลายเหลี่ยม ต้องมีด้านทุกด้านเป็นส่วนของเส้นตรงค่ะ รูปนี้เป็นรูปหลายเหลี่ยมไหมคะ ถูกต้องค่ะ ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะ เพราะไม่ใช่รูปปิดค่ะ รูปปิดหมายความว่าอย่างไร นักเรียนมองกลับไปมองที่เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะ มุมของแต่ละมุมจะปิดสนิทกันนะคะ ติดกันชิดกันนะคะ ส่วนรูปนี้ที่ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะ รูปที่สามนะคะ เพราะมีด้านที่เปิดออกมาค่ะ ตัวอย่างของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ การจำแนกชนิดของรูปหลายเหลี่ยม จำแนกตามจำนวนด้านของรูป รูปนี้เป็นรูปอะไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ รูปต่อไปล่ะคะ เป็นรูปอะไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ รูปต่อไปล่ะคะ เป็นรูปอะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ เป็นรูปห้าเหลี่ยมค่ะ รูปต่อไปล่ะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะว่ารูปจะเป็นรูปปิดนะคะ ถูกต้องค่ะ เป็นรูปหกเหลี่ยมค่ะ เราสามารถนับรูปจากมุมที่เกิดขึ้นได้นะคะ รูปต่อไปล่ะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ เราสามารถที่จะสังเกตที่มุมของเขานะคะ นักเรียน เราสามารถที่จะนับมุม นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดค่ะ เพราะฉะนั้นรูปนี้คือรูปอะไรคะนักเรียน อ่า ถูกต้องค่ะ รูปนี้คือรูป ใช่ค่ะ รูปเจ็ดเหลี่ยมนั่นเองนะคะ รูปต่อไปค่ะ นับจากมุมได้เลยนะคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ เป็นรูปแปดเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ตัวอย่างของรูปหลายเหลี่ยมค่ะ รูปหลายเหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน และมุมทุกมุมมีขนาดเท่ากัน เรียกรูปหลายเหลี่ยมนั้นว่า รูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าค่ะ รูปแรกนักเรียนว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมชนิดไหนคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าค่ะ เราสามารถวัดได้จากมุมนะคะ มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สามค่ะ และมุมทุกมุมและด้านทุกด้านเท่ากันค่ะ รูปถัดไปล่ะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นรูปอะไรคะ เก่งมากค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง รูปถัดไปล่ะคะ นักเรียนสามารถนับจากสัญลักษณ์ที่เขาให้มาได้ด้วยนะคะ ถูกต้องค่ะ เป็นรูปห้าเหลี่ยม ด้านเท่ามุมเท่าค่ะ รูปต่อไปล่ะคะนักเรียน เก่งมากค่ะ เป็นรูปหกเหลี่ยม ด้านเท่ามุมเท่าค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมนะคะ ลองทำดูหนูคนเก่งค่ะ รูปที่กำหนดให้เป็นรูปหลายเหลี่ยมหรือไม่ เพราะเหตุใดถ้าเป็นรูปหลายเหลี่ยมให้ระบุชนิดของรูปหลายเหลี่ยมนั้น ไปลองทำกันค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะ ว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมหรือไม่ ถ้าใช่ตอบครูหน่อยนะคะ ว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยม ให้ระบุชนิดของรูปหลายเหลี่ยมนั้นค่ะ ครูจับเวลานะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย เป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมค่ะ เพราะเป็นรูปปิดที่มีด้านเจ็ดด้านและมีมุมเจ็ดมุมนั่นเองค่ะ ลองดูกิจกรรมต่อไปนะคะ รูปถัดไปค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรในรูปไหมคะ ครูจับเวลานะคะ หมดเวลาค่ะ ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะ เพราะไม่มีมุมและมีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบค่ะนักเรียน ตอบถูกกันบ้างไหมเอ่ย ลองดูรูปถัดไปนะคะ ครูจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เป็นรูปหกเหลี่ยมค่ะ เพราะเป็นรูปปิดที่มีด้านหกด้านและมีมุมหกมุมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ทำถูกกันบ้างไหมเอ่ย มาลองดูกิจกรรมถัดไปนะคะ รูปที่สองตรงกลางนะคะนักเรียน นักเรียนคิดว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมหรือไม่คะ ถูกต้องค่ะ ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะ เพราะมีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบค่ะ รูปถัดไปล่ะคะ รูปดาว นักเรียนคิดว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมหรือไม่คะ ถูกต้องค่ะ เป็นรูปสิบเหลี่ยมนะคะ เพราะเป็นรูปปิดที่มีด้านสิบด้านและมีมุมสิบมุมนั่นเองค่ะ ไปดูกิจกรรมถัดไปนะคะ ลองทำดูหนูคนเก่งเหมือนเดิมค่ะ นักเรียนลองดูสิคะ รูปที่หนึ่ง รูปนี้เป็นรูปหลายเหลี่ยมหรือไม่คะนักเรียน ค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม เพราะเป็นรูปปิดที่มีด้านสี่ด้านและมีมุมสี่มุมนั่นเองค่ะ ลองดูรูปถัดไปนะคะ ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมค่ะ เพราะมีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบนั่นเองค่ะ ลองดูรูปถัดไปนะคะ เก่งมากค่ะนักเรียน เป็นรูปห้าเหลี่ยมนั่นเอง เพราะเป็นรูปปิดที่มีด้านห้าด้านและมีมุมห้ามุมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนตอบถูกกันบ้างไหมเอ่ย ต่อไปเราไปทำกิจกรรมทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .หก เล่มที่สองกันนะคะ ทำแบบฝึกเรื่องลักษณะของรูปหลายเหลี่ยมหน้าสามสิบแปดค่ะ เรามาสรุปเนื้อหาในบทเรียนนี้กันนะคะ รูปหลายเหลี่ยม รูปหลายเหลี่ยมเป็นรูปปิดอยู่บนระนาบที่มีด้านทุกด้านเป็นส่วนของเส้นตรง รูปหลายเหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน และมุมทุกมุมมีขนาดเท่ากัน เรียกรูปหลายเหลี่ยมนั้นว่า รูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ